นอกจากว่าจะออกแบบลักษณะของตัวกำหนดกลุ่มเป้าหมายชัดเจนเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ผลลัพธ์การเรียนรู้นะฮะจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ ไว้ใจทางนี้ได้เพราะว่าคณะศึกษาศาสตร์เข้มแข็งมากใช่ไหมครับในเรื่องของ CLO นะครับ ILO หรือว่าจะเป็น PLO ก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะก็จะต้องออกแบบให้ชัดว่าผลลัพธ์การเรียนรู้จบคอร์สตรงนี้ไปแล้วทำอะไรได้บ้าง นะฮะสามารถจะทำอะไรได้บ้าง เพราะว่าตัว CLO เนี่ยมันจะเป็นตัวสำคัญที่สุดเมื่ออาจารย์ทำ คอร์สปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นสิ่งแรกที่อาจารย์ต้องพูดอยู่ในคลิป นะครับเวลาอาจารย์ออกแบบเนื้อหาที่อาจารย์จะต้องลงมือถึงเวลาลงมือปฏิบัติที่ต้องอัดวิดีโอแล้วอะไม่ใช่อยู่ๆอาจารย์ก็สามารถที่จะพูดบทที่ 1 อาจารย์ก็สอนไปนะฮะอันนี้จะก็คือมันต้องมีอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะต้องมีคลิปที่ศูนย์นะครับคลิปที่ศูนย์คือ introduction ซึ่งคลิป introduction ตัวนี้จะสำคัญมากๆ เพราะว่ามันจะเป็นตัวเหมือนตีหัวเข้าบ้านเลยนะครับ2นาที 3 นาทีเนี่ยเมื่อคนดูดูแล้วต้องอยากเรียน ดังนั้นเขาจะต้องรู้ว่าครับเมื่อเขา take course คอร์สนี้แล้วเนี่ยเขาได้อะไร เขาทำอะไรได้บ้าง นะครับเป็นสัญญาประชาคมนะครับยืนยันมั่นเหมาะระหว่างอาจารย์กับตัวผู้สอน ตัวผู้สอนกับตัวผู้เรียนนะครับว่าเนี่ยถ้าเธอ take course นะถ้าคุณได้ลงทะเบียนในนี้นะ ทำอันนี้ได้ นะครับถ้าเรียนเรื่อง AI นะครับจะสามารถทำได้ 1 2 3 4 ลักษณะแบบ
แสดงว่าหลายหลักสูตรที่อาจารย์ไปเรียนมานี่หลงกล CLO หมดเลยใช่ไหมอาจารย์ <laughs> 2 นาทีนะ
ใช่ฮะ <laughs> เขาก็จะเกริ่นกันนะครับ แล้วก็แต่ว่าเชื่อไหมเดี๋ยวผมในนี้จะอธิบายว่า ปกติอาจารย์ไม่ให้ความสำคัญคลิปนี้เลยนะฮะตอนนี้ผมรับผิดชอบคลิป ที่ต้องทำของมหาลัยที่คลิปที่ศูนย์เนี่ยนะฮะอาจารย์ก็บอกว่าจะต้องทำอ๋อเหรอต้องพูดด้วยเหรอโอเคได้มาถึงอาจารย์ก็นั่งนึกอยู่สักพักหนึ่งว่าฉันจะพูดอะไรดีนะนะฮะแล้วก็
คลิปที่ศูนย์นี่ใช่ไหมครับอาจารย์
พูดไปอย่างนั้นเพื่อให้มันมีอันเนี้ยระวังเพราะว่าเวลาเขาเอาไปขายฮะไอ้คลิปนี้คือจุดขาย นะฮะ
คลิป intro
มันก็คือไฮไลท์อย่างที่อาจารย์บรรพตพูด
อ่า
แต่ว่ามันไม่ได้เป็นการไฮไลท์ที่ตัดออกมาจากเนื้อหาวิชานะฮะมันจะต้อง
เป็น teaser ใช่ไหมอาจารย์
มันเป็น teaser ที่จะต้องทำโดยเฉพาะแล้วก็ให้ความสำคัญมากๆนะครับ
สมมุติอาจารย์จะเข้าไป Online Couse รายวิชาหนึ่งเนี่ย อาจารย์ไปดูตรงไหนที่เป็น แรงจูงใจในการที่จะ Subscribe
ผม ดูคลิปนี้
โชว์อยู่ตัวนี้
ใช่ฮะมันไม่ใช่showreel
อืม
ด้วยอาจารย์
เหรอ
มันเป็นตัวที่ถูกออกแบบมาเพื่อโฆษณาเลย
อืม
อืม
นะฮะซึ่งเดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับ เพราะว่า มันจะตีหัวเข้าบ้านได้อย่างไรนะมันมีวิธีการนะครับ เพราะฉะนั้นตัว อาจจะเป็น ILO ก็ได้ที่ถ้าเกิดวันดูระดับหลักสูตรนะครับก็ต้องระบุให้ชัดว่าผู้เรียนต้องทำอะไรบ้างนะฮะวัดผลอย่างไรนะฮะเหมาะสมกลุ่มเป้าหมายใครที่จะต้องมาเรียนวิชานี้บ้างนะฮะลักษณะแบบ
ในคลิปนี้ที่มีอยู่ในตัวคอนเทนต์ตัวนั้นรายวิชานั้นเนี่ย ใครเป็นคนที่ ออกแบบหรือดีไซน์หรือ